สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่าน ครับวันนี้เรามาดูนะครับเป็น สูตรการคำนวณนะครับ2ตัวล่าง2ชุดตรงๆนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ 2564 กันนะครับสูตรทุกๆสูตรนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็น ของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนคาดเดานะครับความน่าจะเป็นของการบวกกันของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์ ดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจงใช้ วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจในการเลือกใช้ข้อมูลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ สูตรนั้นเป็นเพียงแค่การนะครับคาดคะเนคาดเดาเท่านั้นนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาเพื่อประกอบการเลือกซื้อ รางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ มาดูสูตรที่1นะครับจะเป็น สูตร หลัก10นะครับวิ่งตัวเดียวนะหลัก10ล่างลาวนะครับ สูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนั้นจะใช้หลักหมื่นนะครับ1ครั้งนะครับหลัก10บนนะครับ2ครั้ง หลัก10ล่าง3ครั้งนะครับจากนั้นก็บวกด้วยเลข8คงที่นะครับ เพื่อการบวกกันง่ายๆนะให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านบวกตัวเลขมากกว่า1ครั้งนะครับ9 3 27นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข7 3บวกกัน2ครั้งได้6นะครับจากนั้นก็นำผลบวกรวมกัน สูตรที่1นะครับหลัก10งวดแรก7บวก6ได้13นะครับ13บวก7ได้20 20บวก8นะครับได้เท่ากับ28นะได้ตัวแรกนะครับหลัก10เป็นเลข8ทีนี้มาคำนวณนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ0โทษทีนะครับนะใช้หลักแสนนะครับ1ครั้ง หลักพัน1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วย1คงที่นะครับ7บวกกัน3ครั้งได้21นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข1จากนั้นนำผลมาบวกรวมกันนะครับมาดูหลักหน่วย ผลบวกได้0บวก0ได้0นะครับ0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้เท่ากับ2นะครับ บวกด้วย1คงที่นะครับหรือว่าเพิ่มไป1แต้มก็คือ3นั่นเองนะครับจับชุดกันก็จะได้นะครับ2ตัวล่าง2ชุดเน้นๆนะครับก็คือ8 2นะครับแล้วก็8 3 <coughs> รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ8 3 2ตัวล่าง8 3นะครับเข้าตรงๆนะ8 3หลัก10 8หลักหน่วย3นะครับถูกเป็นงวดที่1นะครับ มาต่อที่งวดที่2กันเลยนะครับ8 3 24นะครับ7 2 14บวกหลัก10นะครับ7บวก4ได้11 11บวก4ได้15นะครับ15บวก8ได้เท่ากับ23นะครับได้หลัก10ตัวเดียวเลข3หลักหน่วยนะครับ3 7 21นะครับผมลืมบวก1คงที่นะครับ ขออนุญาต หลักหน่วยนะครับ5บวก8ได้13 13บวก3ได้16 16บวก1ได้17 17บวก1ได้เท่ากับ18นะครับ เพิ่มไปอีก1เป็น9ทีนี้จับชุดจะได้นะครับ3 8 3 9รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก38นะครับ38 2ตัวล่าง38ตรงๆนะครับเข้าไปชุดแรกนะครับ38หลัก13หลักหน่วย8นะครับถูกเป็นงวดที่2ครับต่อมางวดที่3นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้14 3บวกกัน3ครั้งได้9นะครับหลัก10ผลบวกได้เท่ากับ8บวก4ได้12 12บวก9ได้21นะครับ21บวก8ได้เท่ากับ29นะครับได้ หลัก10ล่างตัวเดียว9ทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ3บวก6ได้9นะครับ9บวก8ได้17นะครับ17บวก7ได้24 24บวก1ได้เท่ากับ25บวกไป1ได้ โทษที6นะครับเนาะ ขออนุญาตลบนะครับ ได้6นะ5บวก1ได้6นะครับ มาจับชุดกันเลยนะครับก็ เดี๋ยวรอให้แห้งนะครับค่อยเขียนนะ ก็จะได้ชุดแรกนะครับ9 5 9 6มาดูรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวดต่อมาออก95นะครับ95 2ตัวล่างตรงๆนะครับ95เข้าไปชุดที่1นะครับ95หลัก19หลักหน่วย5นะครับถูกเป็นงวดที่3 ต่อมางวดที่4นะครับ3บวกกัน2ครั้งได้6นะครับ9บวกกัน3ครั้งได้27 5บวกกัน3ครั้งได้15นะครับมาดู ผลบวกที่หลัก10กันก่อนนะครับ ผลบวกหลัก10 4บวก6ได้10 10บวก7ได้17นะครับ17บวก8ได้เท่ากับ25นะครับได้ หลัก10ล่างตัวเดียวเลข5นะครับทีนี้หลักหน่วย0บวก5ได้5นะครับ5บวก5ได้เท่ากับ10 10บวก5ได้เท่ากับ15 15บวก1ได้เท่ากับ16นะครับบวก1เป็น7จับชุดนะครับ2ตัวล่างตรงๆ2ชุดนะครับ5 6 5 7รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวดต่อมา5 7 2ตัวล่าง5 7นะครับเข้าไปตรงๆนะครับในชุดที่2หลัก10 5หลักหน่วย7นะครับ เป็นงวดที่4ทีนี้มาดูนะครับงวดที่5สูตรนี้มีสถิตินะครับสั้นๆอยู่ที่5งวดนะครับเผื่อมันจะ ไปนะครับตรงกับผลการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อนๆก็ นำไปนะครับลองวิเคราะห์พิจารณาเลือกตัดสินใจดูด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ6บวก6ได้12นะครับ5บวกกัน3ครั้งได้เท่ากับ15 4บวกกัน3ครั้งได้เท่ากับ12นะครับมาบวกที่หลัก10กันก่อนเลยนะครับ ผลบวกหลัก10 3บวก2ได้5นะครับ5บวก5ได้เท่ากับ10 10บวก8ได้เท่ากับ18นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข8นั่นเอง ทีนี้ก็มาบวกนะครับในส่วนของหลักหน่วยล่าง0บวก2ได้2 2บวก7ได้เท่ากับ9 9บวก2ได้เท่ากับ11 11บวก1ได้เท่ากับ12นะครับ บวกไป1ก็ได้เท่ากับ3ก็จับชุดกันนะครับก็จะได้ชุดแรก8 2นะครับชุดที่2เป็น8 3รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างในงวดที่ผ่านมานะครับออก8 2นะครับ8 2 2ตัวล่างนะครับตรงๆนะครับ8 2เข้าไปในชุดที่1นะครับ2ตัวล่างตรงๆ8 2หลัก18หลักหน่วย2นะครับถูกเป็นงวดที่5นะครับสูตรนี้ก็ เป็นสูตรสั้นๆนะครับอยู่ที่5งวดนะครับหวังว่ามันจะเดินดีต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ลองนะครับเสี่ยงกันดูนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวล่างหาซื้อรางวัล สลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลกันไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูงวดวันที่ 16 นะครับ ธันวาคมนะ 2564 นะครับ 5 บวกกัน 2 ครั้งได้ 10 นะครับ 8 1 เป็น 8 8 2 16 8 3 24 นะครับ มาดูหลัก 10 กันก่อนเลย 7 บวก 0 ได้ 7 นะครับ 7 บวก 4 ได้ 11 11 บวก 8 ได้เท่ากับ 19 นะครับ หลัก 10 ตัวแรกตัวเดียวนะครับ เป็นเลข 9 ทีนี้มาดูหลักหน่วย 8 3 24 นะครับ หลักหน่วย 0 บวก 7 ได้เท่ากับ 7 นะครับ 7 บวก 2 ได้ 9 นะครับ 9 บวก 4 ได้เท่ากับ 13 13 บวก 1นะครับ ได้เท่ากับ 14 บวก 1 คงที่นะครับ ได้เท่ากับ 5 2 ตัวล่างนะครับ โค้งสุดท้ายในงวดนี้นะครับ เน้นๆกันไปเลยนะครับ ก็คือ 9 4 นะครับ 9 5ผลนะครับ รอรุ้นกันนะครับ ในเย็นของวันที่ 16 นะครับ ธันวาคม 2564 นะครับ ก็ เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ อยากจะใช้งานน้อยๆตัวนะครับ ความเสี่ยงก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็ควรนะครับ วิเคราะห์พิจารณานะครับ เลือกตัดสินใจการใช้งานด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับสูตรนี้เป็นสูตร ระยะสั้นๆนะครับ 5 งวดนะ หวังว่าจะเดินต่อเนื่องนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็ ลองไป วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับวันนี้จบข้อมูลกันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ